สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ของป้ามี่นะคะ วันนี้ป้ามี่จะนำทุกคนน้องๆมาเข้าครัวกันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ป้ามี่จะทำทีโบนสเต็กนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ไปกันค่ะ ที่กระทะเลยจ้า อ่ะ โอเค ป้ามี่ก็ จะนำเอ่อ สเต็กนะทำทีโบนสเต็กกันนะคะ อันนี้เป็นเนยนะคะ เอาเนยช่วยนิดหนึ่งนะคะน้องๆ เดี๋ยวมา grill กัน อืม ไม่เป็นไร เลิกงานกันหรือยังเอ่ย เดี๋ยวค่อยละเลง เดี๋ยวค่อยเอาเอ่อ ทีโบนละเลงไป โอเค เลิกงานกันหรือยังจ้าทุกคน ป้ามี่เลิกงานแล้วนะคะ เร่งไฟอีกนิดนึง โอเค ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวเอาเนยมาอีก ค่อยๆกิวไป น้องๆเลิกงานกันหรือยังจ๊ะ ทำมื้อเย็นกันเดี๋ยวนี้ป้ามี่วันนี้ป้ามี่ก็ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่นะคะ คุณลูกค้าก็ไม่ค่อยจะลิงลังมาเท่าไหร่ ไม่ค่อยจะเอ่อทักทายมาเท่าไหร่สงสัยลูกค้าจะยุ่งนะคะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ อสังหาก็ไม่สามารถที่จะคุยได้ทุกวัน ก็เลยอ่ามีเวลามาเข้าครัวนิดนึง ป้ามี่ก็ชอบเข้าครัวค่ะน้องๆค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมืดแล้วเย็นแล้วนะคะ เป็นช่วงเย็นที่เราจะต้องแบบ เลิกงานเลิกคุยกับลูกค้าแล้ว เราก็มาทำอาหารนั่นเอง ทำในสิ่งที่เราชอบนะคะ คืออาหารเนี้ยถ้าคนไม่ชอบก็ไม่ happy ไม่ joy ด้วยนะคะ อ่าป้ามี่ชอบแครอทเอามาย่างหน่อย คือถ้าไม่ชอบทำอาหารก็จะไม่ joy นะคะกับการเข้าครัวนะคะ แต่ป้ามี่ก็ หลายสิบปีไม่ได้เข้าครัวค่ะน้องๆทำแต่งาน พอธุรกิจไม่ดีมันก็เหมือนกับทำให้เราได้ เข้าครัวเนาะ อ่านิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอ่า โรสแมรี่นะคะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็ป้ามี่ก็จะใช้เอ่อ ทำทีโบนสเต็กจะให้เขาสุกนิดหนึ่งนะคะ บางคนเขาก็จะไม่ค่อยชอบสุกเท่าไหร่ คือทีโบนสเต็กเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าจะให้อร่อยก็เป็นเนื้อนะคะน้องๆค่ะ แต่ป้ามี่ไม่ทานเนื้อค่ะ ไม่ทานเนื้อก็เลยแบบ ใช้หมูแทนก็ได้จ้ะ <laughs> เนาะ ใช้หมูแทนก็ได้ นะคะ ป้ามี่ก็จะให้เขาเกรียมนิดนึง แต่เดี๋ยวเราป้ามี่จะเบาไฟนิดนึงเพื่อ เอ่อค่อยๆกิวนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าไฟแรงไปประเดี๋ยวจะไม่อร่อยนะคะ ก็ป้ามี่วันนี้นะคะก็อยากจะมาขอบคุณนะคะ น้องๆ เอฟ ซี เอ่อของป้ามี่นะคะที่มีน้ำใจนะคะ support ป้ามี่มาตลอดเลยนะคะ มากดไลค์กดแชร์ให้ป้ามี่ป้ามี่ขอบคุณมากๆเลย ทั้ง เอ่อ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่านะคะป้ามี่ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคน successful ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ป้ามี่ขอบคุณมากๆเลย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะป้ามี่ก็จะนำมารู้จักกับ T-bone steak นะคะ คือเอ่อป้ามี่ขออนุญาตอธิบายนิดหนึ่งเนาะบางทีน้องๆที่อยู่ในเมืองก็จะรู้จักคำว่า T-bone steak คือก็จะคือกระดูกคือซี่โครงตรงนี้นี่เองเนี่ยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเอ่อผู้เฒ่าผู้แก่เราเอ๊ะเอ่อเอมมี่เขาพูดอะไรของเขานะ T-bone steak อันนี้มันก็เป็นแค่ซี่โครงธรรมดาเองก็คือว่า ง่ายๆก็คือหมูย่างสเต็ก T-bone steak ก็คือมันเป็นของเอ่อ ต่างชาตินะคะ มันเป็นคำพูดของต่างชาติ แต่จริงๆแล้วก็เป็นซี่โครงเอามาย่างนั่นเองนะคะ จะให้อร่อยจริงๆนะคะ คุณลุงขาก็นำไปที่เตาถ่านบ้านเราเนี่ยสุดยอดนะคะ แล้วก็บั้งนิดนึงให้เขาจะใส่โรยด้วยอ่า herb ธรรมชาติบ้านเราเป็นข่าตะไคร้เป็นอะไรของบ้านเราเป็นสมุนไพรบ้านเรายิ่งอร่อยใหญ่เลยนะคะ ก็อันนี้เผอิญนะคะป้ามี่ก็ป้าเล็กเขาออเดอร์มาว่าอยากเป็น T-bone steak ก็มีน้ำซอสทำน้ำซอสสเต็กเอาไว้แล้วนะคะ ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรนะคะ เราก็ มาย่างกันป้ามี่จะไม่ใช้ไฟแรงเกินนะคะอันนี้ก็ขอเพิ่มอีกนิดนึง เพราะว่าต้องการให้สุกเข้าเนื้อนะคะ พอเราอายุมากแล้วเราก็จะต้องทานอะไรที่มันแบบ สุกนิดหนึ่งเนาะไม่เหมือนวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นก็จะเอาแบบว่า สุกปานกลางนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ น้องๆค่ะ แล้วแต่ชอบ โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะ น้องๆ ไปชมที่จัดจานนะคะ สุดท้ายนี้ป้ามี่ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณที่ support ป้ามี่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อร่อยไปกับทีโบนสเต็กของป้ามี่วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย